อ่ะสวัสดีครับนี่วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชมาอยู่กับพี่สาวใจดีที่เงินผ่อนนะต้องบอกไว้ก่อนที่เงินผ่อนอ่าเงินผ่อนนี่ได้หลายเดือนด้วยแล้วที่เนี่ยแปลงไม่ใหญ่โอ้กำลังเงินนี่พอกันแน่เลยหนึ่งงานก็กว่าอ่าเงินผ่อนด้วยแล้วก็น้ำไม่ท่วมแล้ววิวภูเขาสวยด้วยไปไปคุยกับพี่เขากันว่าผ่อนเท่าไหร่อะไรยังไงอะนะแต่บอกได้เลยว่าใช้เงินไม่เยอะอ่ะไปกับกล้องก่อนก่อนจะไปคุยกับพี่เขาให้ดูภูเขาก่อนนะครับจะได้รู้ เดาว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงกันโอ้โหหมู่บ้านห้อมล้อมอะนะห้อมล้อมหมดเลยนะครับแล้วนี่ บ้านสีส้มนี่เเปิดขายด้วยแต่เดี๋ยวค่อยคุยดีกว่าไปคุยกับเจ้าของกันดีกว่าพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณบอย
พี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
โอ้วันนี้ได้เจอตัวจริงพี่เจี๊ยบแล้ว
<laughs> ดีค่ะ
พี่เจี๊ยบก่อนอื่นเลยผมถามพี่ก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
เราอยู่ที่ตำบลอำเภออะไรกันยังไงจังหวัดอะไร
อ่าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่แปดนะคะ ตำบลหนองโอ่ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
อ๋ออู่ทองสุพรรณเอ้ยพี่คนส่วนใหญ่กรุงเทพนี่มาจับจองอู่ทองกันเยอะเลยพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันห่างจากกรุงเทพเยอะไหมครับ
อ่าประมาณร้อยโลร้อยกิโลเศษๆค่ะ
ร้อยกิโลเศษ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะพี่ของเราทั้งหมดเนี่ยเป็นโฉนดสีเขียวใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ครุฑแดงนสสี่จค่ะ
สี คุดแดงหมดเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมถามก่อนนะพี่เจี๊ยบครับ
ค่ะค่ะ
พี่เห็นของเราเนี่ยโครงการเราเนี่ยธงสีส้มสีเขียว
ค่ะ ค่ะ
หมดนี่เลยนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
สุดสายตาห้อมล้อมหมดนี่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยู่กลางชุมชนเลยใช่ไหมพี่
กลางชุมชนเลยค่ะมีเพื่อนบ้าน่ล้อมรอบเลยค่ะ
อา โครงการเราเนี่ยผมถามพี่นิดนึงจะได้เจาะประเด็นคนจะได้เออเมื่อกี้ผมเปิดฟังไปเนี่ยคนหูผึ่งกันแล้ว
ค่ะ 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 <laughs>
ที่เงินผ่อนใช่ไหมพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เล็กสุดเนี่ยกี่กี่งานพี่
ค่ะ อ่าร้อยหกสิบตารางวาค่ะ
ร้อยหกสิบตารางวาก็งานกว่าๆราคาเท่าไหร่พี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ราคาสองแสนสองค่ะ
ร้อยหกสิบตารางวา
ใช่ค่ะ
สองแสนสอง
ใช่ค่ะ ติดถนนสองด้านด้วยนะคะ
ผ่อนได้ด้วยไหมพี่
ผ่อนหกเดือนนะคะหกเดือนนี่ฟรีดอกเบี้ยค่ะ
แล้วสูงสุดล่ะพี่
อ่า สูงสุดให้หนึ่งปีเลยค่ะ
เอ้าผมทวนนิดนึงผมกลัวว่าผมจะจำผิด
<laughs> ค่ะ
คือร้อยหกสิบตารางวาคุดแดงเนี่ยในราคาสองแสนสอง
ค่ะ ค่ะ
สองแสนสองพี่พี่พี่ไม่เปลี่ยนใจเป็นสามแสนสองนะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
สองแสนสองแล้วหกเดือนเนี่ยผ่อนได้
ค่ะ ผ่อนได้ฟรีดอกเบี้ยค่ะ
ฟรีดอกเบี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วเดือนที่หกขึ้นไปถึงเดือนที่สิบสองเนี่ย
ค่ะ
ขอดอกเบี้ยบ้าง
นิดหน่อยค่ะ
อ่า
<laughs>
ใช้เงินมัดจำเท่าไหร่พี่
ค่ะ
ขอฟังก่อนเลย
อ๋อโฉนดพร้อมโอนได้เลยค่ะ
ใช้เงินวางเงินเยอะไหมพี่
ก็เดี๋ยวคุยกันค่ะ
ให้โทรมาคุยกับพี่เจี๊ยบ
อ่า ว่าเงื่อนไขเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเราคุยกันค่ะ
อ่าเพราะเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยฮะบรรยากาศ
ค่ะ
พี่ไฟฟ้ามีไหมครับเนี่ยฮะ
ไฟฟ้าเสาไฟมาแล้วค่ะ
เสาไฟมาแล้ว
ใช่ค่ะ สายกำลังจะมาค่ะ
อ่าสายไฟกำลังจะมานี่อันนี้ยังเดินไม่หมดใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ค่ะ ยังค่ะ
ถ้าเสาไฟเดินหมดนี้จะเป็นยังไงครับ
โอ้ก็เต็มเลยค่ะ
เต็มพื้นที่เลย
เต็มเลยค่ะ ยังเดินไม่หมดค่ะ
ได้ข่าวว่าข้างในเนี่ยพี่
ค่ะ
ยี่สิบกว่าแปลงนี่หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
หมดเกลี้ยงแล้ว
ค่ะ
แล้วที่เงินผ่อนนี้ได้ข่าวว่าเหลือไม่กี่แปลงแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่กี่แปลงจะหมดแล้วค่ะ
อ่าก็สนใจก็โทรกันมาคุยกันมาเดี๋ยวผมขอเบอร์พี่ที่หลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวมีเสาไฟหมดเลยไหมพี่
มีหมดค่ะมีหน้าแปลงทุกแปลงค่ะ
อ่า กำลังไล่มาแสดงว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับหลังจากซื้อของพี่เจี๊ยบเนี่ยหนึ่งเลยมันเป็นโฉนดคุดแดง
ค่ะ ค่ะ โฉนดคุดแดงค่ะ
อ่าหลายคนกลัวเป็นคุดเขียว
ค่ะ จ่ายค่าโอนให้ค่ะ
ออกเข้าโอนให้ด้วย
ออกค่าโอนให้ด้วยค่ะ
อ่าแล้วก็มีถนน
ค่ะ มีถนนสาธารณะกว้าง หก เมตรค่ะ
อ่าหกเมตรแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ไปสักปีหนึ่งเนี่ยพี่
ค่ะ อ่า ค่ะ
ถนนพวกเนี้ยเกิดมันแบบน้ำฝนมันกัดกร่อนล่ะ
ค่ะดูแลให้ค่ะทางโครงการดูแลให้ค่ะ
พี่ ซ่อมให้ด้วย อืม
ค่ะ
ไฟฟ้ามีอยู่แล้ว
ไฟฟ้ามีค่ะ ประปานี่พร้อมใช้ได้เลยค่ะต่อมิเตอร์ใช้ได้เลยค่ะ
ประปา ประปานี่เป็นประปาหมู่บ้าน
ประปาหมู่บ้านค่ะ เนี่ยแทงน้ำอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ที่มองเห็นนะคะ
เขาเรียกว่าประปาอบตหรือเปล่าพี่
ประปาของหมู่บ้านค่ะ
ของหมู่บ้าน
ใช่ค่ะ
จ่ายเงินแพงไหมเดือนหนึ่งประมาณคร่าวๆ
ยูนิตละห้า บาทค่ะ
ห้าบาทนะพี่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วของเราเนี่ยพี่
ค่ะ
ถนนลาดยางใหญ่มันอยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยค่ะ ที่มองเห็นรถวิ่งเนี่ยค่ะ
นู่นนู่นนู่นพี่
เนี่ยที่มองเห็นเนี่ยค่ะ
ไม่บ้านสีส้มบังพอดีเลย
ค่ะ ที่มองเห็นเนี่ยค่ะ
คือที่เขากำลังทำรั้วใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
หลังตรงนั้นไม่นิดเดียวเป็นถนนลาดยาง
อ่าใช่ค่ะ ห่างนิดเดียวค่ะเป็นลาดยาง
แล้วเราเข้าเนี่ยเขาออกได้สองทาง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทางแรกตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นในหมู่บ้านค่ะ
อ่าในหมู่บ้านแล้วทางที่สองนะพี่
ทางที่สองไปข้างหน้านู้นเลยค่ะ
อ๋
ไปข้างหน้าไปออกตรงข้ามมินิมาร์ทเลยค่ะ
อ ฮะ
มินิมาร์ทค่ะ
มีมินิมาร์ทด้วยเหรอพี่
ใช่ค่ะ มินิมาร์ทอยู่ตรงข้ามเลยค่ะตรงข้ามทางเข้า
อ๋อ ไป
แล้ว แล้วก็ห่างตลาดนัด เก้าร้อย เมตรค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเดินไปคุยกันไปดีกว่าพี่จะได้เห็นถนนด้วยพี่เจี๊ยบบอกว่ามีตลาดนัดด้วยเหรอครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ เป็นตลาดนัดใหญ่ค่ะ
มี
มีทุกวันพุธกับวันศุกร์ค่ะ
พุธกับศุกร์อ๋อแสดงว่าไม่อดละ
ใช่ค่ะ ไม่อดค่ะ
เอาแล้วอย่างนี้เจ็บป่วยเหรอพี่
ก็โรงพยาบาลที่ตัวอำเภออู่ทองก็ประมาณ เจ็ด กิโลนะคะ มีหลาย หลายโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองโอ่ง
อนามัย
อ่า ค่ะ อันนั้น สาม กิโลค่ะ
พี่เจี๊ยบกำลังจะบอกว่าจากนี่ไปที่ว่าการอำเภออู่ทองนี่เจ็ดกิโลใช่ไหม
ค่ะ เจ็ดกิโลใช่ค่ะ
แสดงว่าไปตัวตลาดเนี่ยจะมีโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาล
มีหลายโรงพยาบาลค่ะ
มีเขาเรียกอะไรนะโลตัสใหญ่ด้วย
ค่ะ มีโลตัสด้วยค่ะใช่ค่ะ
อ่ามีโรงหนังด้วย
มีค่ะ
อ่าแล้วก็อู่ทองนี่ถือว่าเป็นอำเภอใหญ่ต้นๆของสุพรรณเลย
ใช่ค่ะ
อ่า
อยู่แล้วร่ำรวยค่ะ อู่ทอง
ชื่อสมชื่อนะพี่นะ
ใช่และนี่ตำบลหนองโอ่ง โอ่งใส่เงินใส่ทองด้วยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อครบเลยเอา อ่าอยู่ที่อู่ทองขนเงินขนทองเก็บไว้ในโอ่งอ่าอุดมสมบูรณ์ครับพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
พี่รบกวนเดินเดินบนถนนกันครับ
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ตรงนี้ใกล้สุดเราเดินไปคุยกันไปพี่ <laughs> ใกล้สุดมันอยู่ใกล้กับอะไรพี่
ค่ะได้ค่ะ เอ่อ อยู่ใกล้กับ อ่า บ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะ
แล้วถ้าคนรู้จัก search เจอแบบ
บ้านผู้ใหญ่บ้าน
จับ จี พี เอส ล่ะพี่
เอ่อ วัดโป่งพานอินค่ะ
วัดโป่งพันอิน
โป่งพลานอิน
นี่นี่นี่พี่
ค่ะ
ไหนนั่น
แล้วก็ตรงที่เห็นเขานะวัดเขาดีสลัก
ไหนพี่
ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นเขานะคะ
อ๋อนู่นวัดเขาดีสลาก
ค่ะ ค่ะ วัดเขาดีสลัก
อันนี้วัดโป่งพันอิน
วัดโป่งพานอิน
ห่างจากโป่งพันอินไกลไหมพี่
อยู่ใกล้ๆ แปดร้อย เมตรค่ะ
แสดงว่าใครอยากรู้ตรงนี้อยู่ตรงไหนให้จับวัดโป่งพันอิน
อ่า วัดโป่งพานอินค่ะ
พี่เจี๊ยบตรงนี้ทิศตะวันออกใช่ไหม
อ่า ด้านหน้าแปลงนี่ทิศตะวันออกค่ะ
เพราะมันย้อนแสงอ่า
ใช่ค่ะตะวันออกค่ะ
พี่พาไปดูตรงศาลาหน่อยดิครับ
อ่าเชิญค่ะเชิญค่ะ
อืมเดี๋ยวผมจะลืมขอเบอร์พี่เจี๊ยบไปด้วยทีฮะ
อ๋อ ค่ะ
พูดมานานแล้วเดี๋ยวคนคนอยากจะแบบเดี๋ยวกลัวไม่ทันอย่างเงี้ย
เบอร์เบอร์ อ่าเบอร์ก็ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ
ครับ
ห้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะ
ครับ
สี่เก้าสี่หนึ่ง ค่ะ
อีกสักรอบครับพี่ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ
ครับ
ห้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะ
ครับ
สี่เก้าสี่หนึ่ง
อ่ารีบจดรีบตามมาเลยใครอยากได้ที่เงินผ่อนแบบง่ายๆเลยว่าหนึ่งปีแบบสบายๆ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ดอกเบี้ยก็ไม่แพงนะพี่เนาะ
ค่ะ นิดหน่อยค่ะ ขอนิดหน่อยค่ะ
อ่า ที่เนี่ยพี่แปลงเล็กๆเดี๋ยวนี้หายากแล้วยิ่งเป็นเงินผ่อนด้วยนี่โอ้โห
ค่ะ <chuckles>
แทบไม่มีเลยนะพี่นะ
ค่ะ
ไอ้ตรงศาลานี้ก็ซื้อไปหมดแล้วใช่ไหมพี่
อ่าตอนขายหมดแล้วค่ะแต่กำลังจะล้อมรั้วค่ะ
ขายเกลี้ยงแล้ว อ่าเนี่ยเนี่ย
ขายหมดแล้วค่ะ
เราจะไปดูคนที่เขาซื้อคนส่วนใหญ่ที่ไหนมาซื้อครับพี่
ก็มีที่ตัวอำเภออู่ทองค่ะ แล้วก็กรุงเทพ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนกรุงเทพด้วย
กรุงเทพแล้วก็นนทบุร
อีา
ปทุม่ธานี สมุทรปราการค่ะ
เพราะที่แถวนี้มันเราขายถูก อ่าโอ้แถวใกล้ๆรอบกรุงเทพนี่แพงพี่
ใช่ค่ะค่ะ <chuckles> ใช่
พี่ได้สีส้มนี่มันของใครเขาล่ะครับ
ใช่ค่ะ อ่าอันนี้อ่าสร้างไว้ขายค่ะ
พื้นที่เท่าไหร่เนี่ยพี่
อ่าหนึ่งไร่สิบเจ็ดตารางวาค่ะ
หนึ่งไร่สิบเจ็ดตารางวา
ค่ะ
มีอะไรมั่งพี่
มีบ่อบาดาลค่ะ บ่อบาดาลพร้อมใช้เลยค่ะ
แล้วก็มีบ้าน
แล้วก็มีบ้านแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์
อ๋อ มีรั้วไหมพี่
รั้วมีค่ะกำลังทำค่ะกำลังทำรั้วก็มีบ่อน้ำบ่อน้ำหนึ่งบ่อกำลังทำอยู่ค่ะ
อ๋อ ก็ เผื่อใครสนใจนะแต่ราคาเรายังไม่พูดเพราะยังสร้างไม่เสร็จ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ่าถ้าสนใจยังไงก็โทรหาพี่เจี๊ยบ
ค่ะ คุยกันได้ค่ะ
อ่าครับพี่อ่าเดี๋ยวขอชมไอ้ที่เขาพี่ขายไปแล้วหน่อยดีฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่าขายแล้วค่ะ
อ่า
เนี่ยค่ะ
โหแปลงเมื่อกี้พี่พี่นิดนึงฮะพี่เจี๊ยบเดี๋ยวผมหันหลังก่อนแปลงที่เราดูเนี่ยเมื่อกี้
ค่ะ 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 ค่ะ
ต้นเมื่อกี้พี่ต้นไม้เนี่ยอยู่ในที่แปลงที่เราดูไหม
ใช่ค่ะ แปลงที่ดูเมื่อตะกี้เลยค่ะ
เมื่อกี้เท่าไหร่นะร้อยหกสิบเหมือนกัน
อ่าร้อยแปดสิบสามตารางวาค่ะ
อ๋ออันนี้ใหญ่กว่า
ค่ะ ติดถนนสองด้าน
สองด้านด้วยแปลงนี้ขายเท่าไหร่นะพี่
ค่ะ สองแสนสามหมื่นแปดพันค่ะ
เพราะมันใหญ่กว่านิดนึง
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้พี่เจี๊ยบนี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ประปา
ค่ะประปามีแล้วค่ะ
อ่า
เนี่ยค่ะ มีเนี่ย มีมิเตอร์แล้ว ใช้ได้เลย
มีมิเตอร์ให้ด้วยอ่า
ติดติดมิเตอร์ใช้ได้เลย
เนี่ย ชุมชนหมดเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นชุมชนมันจะห่างลาดยางนิดเดียวค่ะ ตรงนั้น
ไม่ไกลมากนะพี่นะ
อ่าไม่ไกลค่ะ
พี่เจี๊ยบแล้วอู่ทองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปศาลาดีกว่าเดี๋ยวไม่ถึงพี่
อ๋อค่ะ ค่ะ
อู่ทองเนี่ยหลายคนเขากลัวว่าโอ้เป็นดินแดนที่เขาระเบิดอะไรเขาเรียกอะไรนะภูเขาทำหิน
อ๋อตรงตรงนี้ห่างเยอะค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ใช่ค่ะ
สบายใจได้
ใช่ค่ะห่าง
อ่าหลายหลายกิโลครับจากนี้ไปนะครับ
ค่ะหลายกิโลค่ะไม่มีค่ะ <chuckles>
อื ม
สบายใจได้ค่ะ
เอาอันนี้เขาก็ทำอะไรเนี่ยพี่
อันนี้กำลังจะล้อมรั้วค่ะ
แต่ขายไปแล้วนะ
ขายแล้วค่ะโอนเรียบร้อยค่ะ
อ่า กำลังจะล้อมรั้วหมายถึงว่าคนที่เขาซื้อไปแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
อ่า
กำลังจะล้อมรั้วค่ะเนี่ยเตรียมเตรียมขุดหลุมล้อมรั้วแล้ว
พื้น พื้นที่นี่เท่าไหร่พี่
ตรงนี้สองร้อยตารางวาค่ะ
แสดงว่าใครซื้อสองงานเนี่ยเนี่ยได้ประมาณนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
อ่า
สองร้อยตารางวาค่ะ
บอกแล้วว่าของดีมันจะขายไวพี่อันเนี้ยเอ่อเจ้าของเขาก็มาบ่อยๆใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
ที่เขาซื้อไปแล้วอะครับพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็กำลังเนี่ยแต่ละแปืลงก็มาเตรียมสร้างบ้านกันค่ะ
อ ม
ปรับพื้นที่สร้างบ้านค่ะ
ครับเพราะโครงการเราก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ไปไวมากเลยพี่
<chuckles> ก็ไวอยู่ค่ะ เพราะว่าเจ้าหนึ่งก็จะซื้อหลายแปลงค่ะ
ซื้อญาติพี่น้อง
อ่าใช่ค่ะ
อ่า หลายคนพี่เขาหนีน้ำท่วมเขาหนีโควิดหนีมลภาวะกันมาพี่
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
พี่เจี๊ยบอันนี้ก็ขายแล้ว
อันนี้ขายแล้วค่ะ ลูกค้าก็ล้อมรั้วแล้วเนี่ยถมถมดินกำลังจะสร้างบ้าน
อืม
ค่ะ
ผมพยายามจะเอาที่ขายแล้วมายั่ว
อา
<laughs> มายั่วท่านผู้ชมว่าให้ดูตัวอย่างว่าเอามาทำอย่างนี้ได้เลย
ว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่พี่เจี๊ยบเขาจะปลูกบ้านเหรอครับเนี่ย
ค่ะจะสร้างบ้านค่ะ
เขาถมดินแล้ว
ถมดินแล้วค่ะทางเราก็มีมีช่างนะคะ
อ๋อ ช่างล้อมรั้ว
มีมีช่างอ่ามีช่างล้อมอ่าล้อมรั้วสร้างบ้าน
ปลูกบ้าน มีให้เสร็จเลย
อ่าถมดินก็ติดต่อได้ค่ะ
อ๋อครบวงจร
ค่ะ ใช่มีทุกหมดค่ะ <chuckles>
คือมาแล้วเนี่ยคนต่างถิ่นไม่ต้องปวดหัว
ค่ะ
ไม่ต้องไปวิ่งหาอีกว่าเอ๊ะฉันจะหาคนทำอ่าสร้างบ้านที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
คนถมดินที่ไหน
ค่ะ
อ่า
อันนี้ลูกค้าแบบว่าไม่ได้มาดูนะคะ ไม่ได้มาดูสั่งให้ถมดินแล้วก็ล้อมรั้ว แล้วก็เสร็จก็ถ่ายรูปให้ดูก็ส่งเงินมาให้อย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเขาไว้ใจพี่ถ้าเขาไม่ไว้ใจเขาเขาไม่ให้ทำแน่นอนพี่
ใช่ค่ะทางเราดูแลค่ะ <laughs> ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้โครงการพี่นี่กว้างเลยนะครับค่อนข้างจะกว้างเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ
คือธรรมดาพี่ <laughs> ราคาที่จับจ้องได้อะเป็นผมผมอยากได้ผมก็ซื้อครับ
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ่านี่เราไปดูเพื่อนบ้านกันอันนู้นก็ขายหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ ขายหมดแล้วค่ะ
โอ
ล้อมเริ่มล้อม้รั้วกันหมดแล้วค่ะก็ เอ่อตอนนี้เสาไฟ ตั้งแล้วรอสายไฟเข้ามาก็ทุกทุกท่านก็จะสร้างบ้านหมดเลยค่ะ
อ่าก็อย่างที่บอกแสดงว่าเราเพิ่งขายได้ไม่นานเพราะเสาไฟเนี่ยเราต้องยื่นโครงการที่
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
โครงการของการไฟฟ้าเขาถึงจะมาทำให้อ่า
ค่ะรอสายอย่างเดียวค่ะ
ครับพี่
ค่ะ
อ่าอันนู้นก็
ค่ะ
อ๋อติดติดนู้นเขายังไม่ได้ล้อมรั้วใช่ไหมพี่
ยังค่ะ
โอ้โหแสดงว่ามาอยู่นี่สบายใจได้ไม่เหงา
อ๋อมีเพื่อนเยอะค่ะมีเพื่อนบ้านใช่ค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนบ้านเต็มเลย พี่แล้วข้าวโพดนี่เขาเผาไหมข้าวโพด
ไม่ค่ะเผาไม่ได้ค่ะตอนเนี้ย
เพราะอะไรพี่
เพราะว่ามันผิดกฎหมายค่ะ
อ๋อแล้วอยู่ในชุมชนด้วย
ใช่ เขาเขาจะเขาจะเอ่อไถไถกลบไปเลย
อ่าไถกบไปเป็นปุ๋ยไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะให้เป็นปุ๋ยเลยค่ะ
อ่านี่พี่ พี่พี่เจี๊ยบอีกนิดนึงไอ้ที่ล้อมรั้วนี่เท่าไหร่นะพื้นที่
ค่ะ เอ่อหนึ่งไร่ค่ะ
อ๋อนี่จะกว้างนิดนึง
อ่าหนึ่งไร่
อ่าอันนี้ก็ขายไปแล้ว
ค่ะ ค่ะขายแล้ว
คือใครมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะหมุนกล้องให้ดูก็มาเลือกจับจองเอาโทรหาพี่เจี๊ยบว่าอยากได้ตรงไหนก็ชี้จิ้มเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีหลายโครงการแต่ทีนี้
ค่ะ
ที่ผมแนะนำเนี่ยข้างหน้านั่นนะเหลือเยอะนิดนึงเพราะว่าอันนั้นเนี่ยเราเปิดคือเราขายจากข้างหลังมาหาข้างหน้าใช่ไหมพี่
ค่ะ
เราขายจากด้านท้าย
ขายจากหน้าไปหาหลังค่ะ
อ๋ออันนู้นเลยเลยยังยังเพิ่งเปิดโครงการใหม่ล่าสุดอยู่
ใช่ค่ะด้านด้านหลังเพิ่งเปิดใหม่ค่ะ
อ่าโอ้โหพอดีเลยผมมานะครับจะได้ขายหมดพอดีนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ผมเชียร์ตรงต้นไม้อะพี่ร้อยแปดสิบกว่าตารางวาใช่ไหม
ค่ะ จะร้อยแปดสิบสามค่ะ
อ่าสวยดีด้วยแล้วบรรยากาศมันมันมุมมันสวยด้วย
ค่ะ สองด้านเลยค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ไปแล้วใช่ไหมพี่
ไปแล้วค่ะขายหมดแล้วค่ะค่ะขายหมดแล้วค่ะ
ว่างๆเนี่ยนะ อ๋ออันนู้นอันนู้นก็ทำอะไรพี่ปลูกต้นไม้ปลูกบ้านเหรอ
อันนั้นก็กำลังจะสร้างบ้านค่ะ
โอ้โห
ค่ะรอรอไฟเข้าก็ สร้างบ้านได้เลยค่ะ
อ่ะอย่างนี้ไม่เหงาแน่นอนครับพี่
ค่ะ ค่ะ
บางคนเขากลัวไงเอ๊ะฉันมาอยู่คนเดียวมาจากต่างถิ่นแล้วฉันมาอยู่นี่ไม่มีเพื่อนบ้านนี่ฉันจะโดนตีหัวปล้นทรัพย์หรือเปล่า
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ อ๋อ <chuckles> ทางทางเรานี่คอยดูแลลูกค้าอยู่พื้นที่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้
ค่ะดูแลให้ทุกอย่างค่ะ
ถนนพี่ก็กว้างเหมือนกันนะครับ
ค่ะหกเมตรค่ะคุณบอย
กลับรถได้
ค่ะกลับรถได้สบายค่ะ
อ่า เดี๋ยวขอชมแปลงนี้นิดนึงเขาเขากำลังจะทำอะไรครับพี่
ค่ะเชิญค่ะ กำลังจะสร้างบ้านค่ะ
อ๋อแสดงว่าแปลงนี้เขาติดถนนสองด้าน
ติดสองด้านเลยค่ะ
ด้านหน้า
ใช่ค่ะนี่
หน้าอยู่นู่น
อ่า
อ่าแล้วก็หลัง
ติดทั้งสองด้านเลยค่ะก็อยู่ตรงกลางค่ะ
ครับพี่
ค่ะ ขายหมดแล้วค่ะ
โอ้ แสดงว่าอันเนี้ย
<chuckles>
จะต้องสวยแน่เลยพี่
ค่ะ
นั่นนะฮะ
ค่ะ
รั้วเขาอยู่ตรงนู้นอันนี้เราอยู่ด้านหลัง
อ่ารั้วอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
อ่า
ติดถนนสองด้านเลยแปลงนี้
ตอนนี้ที่ของพี่เนี่ยแปลงละสองงานประมาณนะพี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ร้อยกว่าร้อยหกสิบร้อยแปดสิบเนี่ย
ค่ะ
ก็เหลืออยู่ไม่กี่แปลง
ใช่ค่ะใกล้หมดแล้วค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจก็รีบโทรหาพี่เจี๊ยบได้มันเหลือตรงไหนบ้างพี่เอาชี้แบบกว้างๆนิดนึงกว้างๆ
<chuckles> ยินดีค่ะ ก็เหลือตรงมุมนู้นนะคะ แล้วก็ด้านหลังนู้นนะคะ
ส่วนใหญ่อยู่ตรงนู้น
อ่าโซนใกล้ๆภูเขานะคะ
อ่าโอ้ตรงนู้นเลยเหรอพี่
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่าโซนตรงนู้นนี่ได้วิวภูเขา
ค่ะ อ่า โซนตรงนู้น เพราะว่าด้านหน้านี้เราขายหมดแล้ว
เกลี้ยงแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าไปเราเดินกลับไปตรงนู้นกันครับพี่
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ผมมองยังไงผมก็ชอบบ้านสีส้ม
อ๋อ ค่ะ
<laughs> มันสวยเด่นดีนะพี่นะ
ขายค่ะ แต่กำลังตกแต่งอยู่ค่ะ
คือเป็นบ้านที่เราสร้างขายให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ภายในพื้นที่ของเราหนึ่งไร่กว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อเราสร้างเสร็จเป็นบ้านตัวอย่างใครจะซื้อก็ซื้อไปเลย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ่า บางทีบาง
แล้วข้างๆก็จะมีแบบแปลงข้างๆ ถ้าเกิดหนึ่งไร่ไม่พอก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ
ขยายได้อีก
ใช่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยใช่ไหมพี่เดี๋ยวพี่เจี๊ยบนิดนึงครับ
ค่ะ
ผมจะให้ดูรถผมจะให้ดูรถ
อ๋อ <chuckles> ลาดยางอยู่ตรงนู้นนะคะ ที่ที่เสาไฟค่ะ
นี่เนี่ยมาแล้วพี่มาแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะใกล้ใกล้นิดเดียวค่ะ
น่ามีรถผ่านแล้วไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือง่ายๆเราลงจากลาดยางมาประมาณสักกี่เมตรนะพี่
ลงจากลาดยางมา ร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ
ร้อยห้าสิบเมตร
ค่ะก็จะถึงทางเข้า
เดินมายังได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
รถตู้นี้ไม่ได้ผ่านแถวนี้
ค่ะ ไม่มีค่ะ
มันรู้สึกจะผ่านแค่
ผ่านเส้น สามสามสาม ค่ะ
อ่าจากนี้ไปเส้นสามสามสามที่เขากำลังทำสี่เลนนี้กี่สักกี่กิโลพี่
ค่ะ เอ่อ ถ้าไปตรงอบต.ก็ สามกิโลค่ะ
แสดงว่าอบต
ค่ะ
อะไรนะหนองโอ่งเหรอ
อ่า อบต.หนองโอ่ง วิทยาลัยการอาชีพอู่ทอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองโอ่งนี่ สามกิโลค่ะ
จากนี่หมดเลย
อ่า ติด สามสามสาม ค่ะใช่
อ๋อก็อยู่ใกล้กันครับพี่
ใช่ค่ะ
อ่ะไปนะฮะ
ค่ะ
ในระหว่างเดินไปแล้วก็ยังคุยย้ำๆนะครับว่า
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เงินผ่อนหกเดือนแรกเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีดอกเบี้ย
ใช่ค่ะ
หกเดือนหลังเนี่ยขอดอกเบี้ยนิดนึง
อ่า นิดหน่อยค่ะ
ต่ำสุดของเราก็คือหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ร้อยหกสิบ ตารางวาค่ะ
ในราคาสองแสนสองหมื่น
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคครับพี่
ค่ะ ค่ะ
พี่รู้ยังว่าเขาจะสร้างบ้านทรงอะไรครับ
อ่า ยังไม่ทราบเลยค่ะ
เขายังไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
<laughs> ผมก็ชอบไปสอดของเขา
แต่ แต่มี มีโซนนู้นค่ะ บอกว่าอยากจะได้แบบไม่เหมือนใครเลย แบบจ้างสถาปนิกมาเลย
อ๋อ
อ่า โซนนู้นนะคะ
ตรงนู้นน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่นี้
อ๋อ
นี้ทุกแปลงก็รอไฟเข้าอย่างเดียว
รอไฟอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
คือโครงการเนี่ยเราไปขยายเขตการไฟฟ้าครับพี่
ค่ะ
บางทีมันใช้เวลานะ
ค่ะ
บางทีสามเดือนสี่เดือนอะไรก็มีนะ
ค่ะ อันนี้ใกล้แล้วค่ะ เพราะว่าเสามาแล้วเหลือสาย
อ่า
โดย โดยปกติแล้วเนี่ยเสามาไม่นานสายก็ตามมาค่ะ
อ่าครับพี่
ก็จะใช้ได้เลย
เดี๋ยวก็ไล่ปักไปทั่วเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
บางแปลงอะพี่ก็คือโฉนดสามารถคือของเราเนี่ยมันพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง
ค่ะ
บางแปลงเนี่ยอยากได้ปุ๊บวางเงินสักหน่อยนึง
โฉนดพร้อมโอนเลย
เอาโฉนดกลับบ้านได้เลย
ค่ะก็
นัดโอนที่ที่ดิน
ก็มีลูกค้ามาดูปุ๊บ แบบว่า เออ ชอบ ไป ไปเลยค่ะ
วันนี้
ถ้าที่ดินยังเปิดไปโอนได้เลย
สมมุติวันนี้เป็นวันจันทร์สมมุตินะพี่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ลูกค้ามาดูเช้าปุ๊บ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชอบเลย
ไปได้เลยค่ะจูงมือไปจดทะเบียนได้เลยค่ะ <chuckles> ได้เลยค่ะ
จูงมือจูงมือพี่เจี๊ยบไปเลย <laughs> ได้เดี๋ยวนั้นเลย แต่บางแปลงเนี่ยก็อาจจะรอสักไม่ถึง
รอนิด นิดหน่อยค่ะ
ไม่ถึงเดือน
ใช่ค่ะ ไม่นานค่ะก็พยายามรีบค่ะใช่ค่ะ
อ่า ต้องอธิบายให้ชัดเจนนะครับ โอ้ไปเดี๋ยวเราไปส่งท่านผู้ชมตรงศาลากันพี่
ค่ะ <laughs> ได้ ได้ค่ะ
วันนี้รู้สึกโอ้โหได้มาดูบรรยากาศแห่งความอบอุ่นนะพี่นะ
<chuckles> ใกล้ภูเขาล้อมรอบเลยค่ะ
ภูเขาหมดเลย
อ่าเดี๋ยวด้านนู้นก็เป็นลาดยางนะคะ
ตรงนู้นน่ะนะครับ
ค่ะเป็นลาดยางก็เลี้ยวซ้ายก็ไปออกคลองมะขามเฒ่าเลี้ยวขวาก็ไปวัดเขาดีสลัก
อ๋อ ครับผมวัดเขาดิสลักนี่เขาก็ดังเหมือนกัน
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
คนส่วนใหญ่จะมาเที่ยวกันนะครับพี่
ใช่ค่ะใช่ <chuckles>
อย่างนี้เราอยู่อย่างเงี้ยพี่พอมีเพื่อนบ้านแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวขโมยขโจร
ค่ะ ใช่ค่ะแถวนี้ไม่มีค่ะ
แต่แต่ลักษณะว่ามันจะไม่วุ่นวายพี่
ค่ะ
คือเป็นลักษณะที่เนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างโล่งไม่ต้องกลัวความวุ่นวายบางคนเนี่ยหนีความวุ่นวายก็กลัวอีกนะจะมาเจอความวุ่นวาย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ครับเพราะฉะนั้นก็สบาย
บางท่านชอบอยู่เงียบๆค่ะค่ะ
อ่า
ก็ก็มีให้เลือกค่ะ
อ่ะโอเคพี่ พี่เจี๊ยบผมขอเบอร์พี่เจี๊ยบอีกรอบหนึ่ง
ค่ะอ๋อค่ะก็ศูนย์แปดหนึ่งนะคะ
ครับ
ห้าเจ็ดหนึ่งสี่เก้าสี่หนึ่งค่ะ
ครับ อ่าสนใจรีบ
เบอร์โทรศัพท์นะคะไม่ใช่หวยงวดหน้า
<laughs> เอาไม่แน่นะพี่ไปซื้อหวยปุ๊บได้เงินมา
<laughs> ใช่ ได้ใช่ไหมคะ
เอามาซื้อที่พี่เลย
โอ้สาธุค่ะ <chuckles>
อ่าโอเคครับพี่ก็ยังไงก็ขอให้พี่เจี๊ยบเนี่ยได้ปิดโครงการปิดให้เกลี้ยงเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้สาธุขอบพระคุณค่ะคุณบอย
นะครับ ครับแล้วก็ตามผมมารีวิวแปลงหน้าด้วยแล้วกัน
<chuckles> ยินดีค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณพี่เจี๊ยบมากนะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณบอยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ พี่เจี๊ยบถ้าผมจองตรงแปลงต้นไม้เองนี่ขายไหม
ขายค่ะ <chuckles> ขายค่ะขายค่ะ
ผมซื้อเองเลย ชอบ ติดถนนสองด้านด้วย
ขายค่ะคุณบอย
โอเคพี่ขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะขอบสวัสดีค่ะ